อื้อหือ มื้อนี้เห็ดปวกออกหลายหลาย พุ่นน่ะอยู่ใต้กอไผ่ สายลายอยู่ มาเด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดปวกนำกัน นี่ นี่กำลังตูมอยู่นี่ เพิ่งสิโผล่ดินขึ้นมา เห็นบ่ เห็นอยู่บ่ เห็ดเห็ดกำลังออกอยู่ กำลังโผล่ขึ้นมา ตอนแลงจักว่าสิออกเต็มพื้นที่นี่ก็บ่จักว่าเนาะ สิย่างมาเบิ่งทางนี้ก่อน ทางนี้มีบ่โอ้ยทางนี้ก็ นี่ โอ้หลายหลายหลาย เห็ดปวกออกหลายอีหลีมื้อนี้ เหมือนกับมาเพาะเอาไว้เลย กันก็ว่ามาเพาะเห็ดปวกไปพุ่นนะ โอ้ยหันไปทางนี้ ทางขวามือก็แห้งหลายบัดนี้ ป๊าดโธ่เป็นจุ่มบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ย สงสัยสิเก็บได้หลายกิโลอยู่ อืม เอา เก็บซะก่อน เดี๋ยวเฝ้าหา โอ้ย บ่เคยพ้อจักเทื่อ เพิ่งสิมีครั้งแรกของชีวิตนี่แหล้ว พ้อเห็ดปวกหลาย เอาสิเอาจั่งใดบัดนี้ เอาเก็บไปก่อน เก็บเห็ดปวกก่อนเด้อ เพิ่นว่าเห็ดปวกน้ำนองเด้อ เห็ดน้อยแบบนี้ มันก็บ่น้อยปานใดละเนาะ นั่นล่ะก็มีเทิงหน่อไม้ มีเทิงเห็ด กำลังเก็บลงไปใน ใส่ถังไว้อยู่ ดอกน้อยๆก็สงสัยสิเหยียบ เพราะว่ามันมืด มันอยู่ใต้กอไผ่ โอ้โห หลายหลายหลาย เห็ดสมาหลายแท้ มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อ มาเก็บนำกันเด้อ เก็บผู้เดียวมันก็สิบ่เบิดง่าย <laughs> หาเอิ้นนะพี่น้องมาเก็บซอยกันเด้อ มาโลดเด้อผู้ใดอยากได้เห็ด อยู่ทางพี่ละ อยู่ทางไอ้ สนบ้านทางทิศตะวันออก ของหมู่บ้านแห่งนี้ละ เห็ดทำไมมันออกเยอะจัง มาซอยกันเก็บในพี่น้องเอ้ย โอ้ยบ่ไหวแล้ว ยุงก็กัดบัดนี้ อืม อุ้ย หลายโพดหลายว่า มาเบิ่งเห็ดปวกมาเก็บเห็ดปวก อยู่ใต้กอไผ่ ทำไมถึงออกเยอะจัง ยุงก็หลายเห็ดก็ออกหลายบาดนี้ เอา เก็บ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  มันสิออกให้เก็บปีละเทื่อบางปีก็ฮอดบ่มีซ้ำ มีปีนี้ละเห็ดออก หลายพิลึก อือ เดี๋ยวไปทางใดก็มีแต่เห็ดบาดนี่ มีแต่เห็ดปวก โอ้ย เห็ดออกหลายอีหลี ออกมาโลดออกมาหลายๆก็สิเก็บเอา เห็ดกำลังพอดีเลย โอ้ย มดกะกัดบาดนี่ ยุงกะกัด ไม่ได้เตรียมตัวว่าสิมาหาเห็ด ว่าสิมาเอาหน่อไม้ มาพ้อเห็ดซะนี่ เลยเก็บเห็ดซะเลย โอ้ย ดึงเห็ดก็ยาก เอ้า หมุนป่าหน่อไม้มาหาเบิ่งเห็ด อืม โอ้ย ดอกตุ้มตูม กำลังโผล่ขึ้นมากะ หลาย โอ้ ย่างไป ย่างไปไกลๆเอย่างโยบ ที่ที่แบบ เหยียบเห็ดเอาเนาะ นี่ เห็ดกำลังตุ้มๆอยู่ มันเพิ่งสิโผล่ขึ้นจากดินเนาะ อืม เนาะ ยุงก็เยอะ เห็ดก็แยะ เห็ดก็โผล่ขึ้นมา หลายอีหลี หาพื้นที่ย่างก็ยากบัดนี้ ย่างไปไสก็สิเหยียบเห็ด อืม เลื่อนไปหาเก็บหมองนี่ อืม หมองนี่แบบนี้แต่ดอกน้อยๆกำลังโผล่ขึ้นมา โอ้ยมันดอก โผล่ขึ้นจากดินมันก็ รู้สึกว่าสิถอนเอายากว่ะ โอ้ย เห็ดเยอะเลย อืมมาทางนี้กันเนี่ย โอ้ย ยุงกัดยุงกัด ยุงกัดยุงกัดอืม อ่า อืม มาครั้งนี้ อืม โอ้ยอยากให้มีตลอดปีเด้เนาะเห็ดเนาะ เก็บเห็ดสมมวนเด้เนาะมาเด้อ ผู้ใดก็บ่มาเนาะ ผู้ใดก็บ่ผ่านมาเนาะมาหาเก็บเห็ดแถวนี้ หลายโพดหลายว่า พุ่น เห็ดกำลังตุ่มๆอยู่นี่ อุ้ย มาทางนี้ไป นั่นน่ะ โอ้ย อืม โอ้ยุงกับพ่อยุงบาดนี้ เก็บไปเรื่อยๆ อืม อีกเยอะเลย เห็ดปวก เห็ดปวก กำลังออก พื้นที่อื่นก็สิออกคือกันนั่นแหละเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อเห็ดปวกมันออกเนาะ โอ้เสียนหาเห็ดเพิ่นบ่มาหาเนาะแถวนี้ มี ยังมีหลายอยู่ อืม โอ้ โอ้ย เห็ดหลายหลาย สิเก็บเบิดบ่มื้อนี้ อืม อืม หลายหลายหลาย บ่เคยพ้อเห็ดหลายปานนี้จักเทื่อ หันมาทางนี้บัดนี้ อุ้ย